แล้ว
ไม่ต้องหมักนะคะ
เค็มแล้วเหรออ่านที่มันมีซองอ่ะอ่านสิ ซองใน
ถ้าเค็มแล้ว
ขยะ เนี่ยในเออ
ถ้าไม่เค็มป้าจะได้หมักอ่านดูซองมันสิ แล้วหมักเข้าไปมันจะเค็มเกินอีก
เออ จะ
ซีน
วันนี้จะกินจิ้ม
แต่ไม่บอกไง
จิ้ม
ซักไหมน่ะ
อืม
อันนี้
ไม่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อาทิจ้า
ไม่ป้า
มักซุอันมักซอสนี่หน่อยก็ได้สั่ง มื้อนี้มากินอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้
มีอยู่
ฮะ
สองนนคอมาสอง
โนนนคอมาสองใส่ซอสได้นั่น
นน
อ๋อนนคอมาสองใส่ซอสได้เออป้านะมึงคือกันนะพี่น้อง
เอาเอาทั้ง
ภาษา ไทยกับซื้อ
ทั้งไทยทั้งสวีเดนสองภาษานนเข้ามาสอง
เออคือ
เออ เออนน
ศูนย์คอมาสอง
นนเข้ามาสองใส่ซอสได้โอ้ยป้ากับพ่อป้าไปด้วยกันได้
ย่างมันเข้มพี่น้องเพราะว่ามันเคือมันใส่เกลือไว้เข้าแบบอุบาทเลยด้วยนะ อันเฮ็ดอันเนื้อกับหมูกระทะบัดนี้เป็นเฮ็ดถือเทศกาลไข่เผาพี่น้อง <laughs> มันบ่มีอันลูกสอกลูกสิ้นนี่หยังดอกมีแต่หมูละล่ามื้อนี้หมูปิ้งหมูย่าง เนื้อย่างหมู เพราะว่าหยังเพราะว่ามันเทศกาล ร้านรวงมันบ่เปิดค่ะก็เลยแต่หมูมา
เศรษฐการกินไข่
ใช่แล้วเขาก็จะกินเทศกาลกินหมู
เพราะเรากินไข่ไม่ไหว
จะนั่งกินทางในหรือทางนอก
กินข้างในนี่แหละ ข้างนอกแล้วก็หนาวบัดนี้ก็เล่นเข้ามาอีกเลยบัดนี้
อ่าคือเก่า
เออกินนี่แหละลูกเคลียร์ขนมออกให้หมด
นั่ง
นั่นน่ะถุงขนมเคลียร์
เนี่ยพวกน้องๆมาเด็กๆ
น้องๆมามันไม่นั่งกินเหมือนเราหรอก มันก็นู่นอยู่โซฟานู่น
อันนี้นะปูกินได้
เออ มันก็เหลือไปเขาเท่านั้นเนาะ ปูเอ้ยฟอกออกคลิปเด้อ ขนมหลายแหล่มันกินแล้ว มันกินเบิดมาแต่ว่าโอ๊ยคิดถึงนะปูเนาะว่าสั่นลืมเผื่อ
ลืมขนมข้าวตัง
สองคนนี่มันเป็นโรคกินขนมหวานพี่น้อง
ก็เลยกินด้วยกันไม่ได้ไง
เพราะว่าไม่ใช่น้อยนั่นก็เซยอยู่บ่ได้สนใจอ้าว
ปัง อันนี้ก็ได้เอาออกมาแล้วก็ทำกินด้วยกัน
อะไร
เดี๋ยวค่อยกินมันยังมีอีกไม่ใช่เหรอไข่หงไข่เหี้ยนะ
อืมก็เอาออกมาไง
เอาขนมออกไปวางไว้ให้น้องนู่นใส่กระมังไว้ลูก
อะไรอะน้องไทยเนี่ย เออเอาออกมาจะได้โล่ง
มันสิมืดๆแน่เด้อ
บ่
บ่ได้เปิดไฟหลายมันเปิดแล้วมันห่อนไฟก็ได้
มัน จะได้โล่งตู้เย็นมั่ง
ขนมห่อมันจะเด้ตะโคก
นี่ไง
เออ เอาออกไว้ก่อนแล้วค่อยทอด อันนี้มันต้องทอดก่อน
เรากินด้วยกันนะปู
พวกได้กินก็ทอดเอาเองอะนะ บ่ได้หวังดีน้ำดอกเพราะว่าบ่ได้กินขนมน้ำ
แม่นบ่
เออ แล้วมันเข้าสิใส่กูอีกก็ว่าจักดอก
เออก็ยังหวะแม่นบ่ก็ยังหวะ
เขาสิใส่กูอีกก็ว่าจัก สี่แม่ลูกนั่งงานกันมาอยู่พี่น้องถ้าได้ฮอดอยู่ อันข่อยมาฮอดก่อนเพราะว่าเขาต้องการให้ข่อยไม่ให้กับเขาเขาเลยไปรับ เขาบ่ได้หวังดีว่าข่อยสิงานขึ้นหมู่บ้านเด้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสิว่าให้ฟัง มื้อคืนนอนหลับปานตายวะเมื่อยหลาย สากมันยางเนาะ
แถมไฟก็ดับอีก
เออ งุดหงิดใจเป็นตะนาย
ดีเมื่อวานเขาให้ดูมวยแป๊บเดียว <laughs> เอ้ยฟุตบอลไม่ใช่มวยฟุตบอลแป๊บเดียว
พ่อใหญ่ก็สิตายนำฟุตบอลจมว่าซั่น สิดับเฮ็ดหยังเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าอันคันเมียบ่เมื่อกลับบ้านเมื่อวานก็บ่ได้กินข้าวพี่น้องลืมคิดพ้อว่ามีร้านอาหารอยู่ทางข้าง โคมจะไปเฮ็ดกับข้าวเปิดแก๊สยามอันเปิดเตาไฟฟ้ายามใดมันก็บ่มาไฟ
นี่ไงยังมีอยู่ป้าน้ำปูกินได้
เออ สู้ปานแหนกินของหวานสู้บ่ต้องมาโซ่กูดอก แต่ว่าถ้ากินไก่นี่ไปกับไอ้ปูบ่ได้
ป้าก็ไม่เอา
เพราะว่า ไอ้ปูก็กินแนวติดกระดูกแย่งกันคันไปกินไก่ถ้ากินไก่ไปกับไอ้ขวัญได้เพราะไอ้ขวัญมันกินเนื้ออกมันกินแต่เนื้อกูมักแทะกระดูกบัดนี้มันไปนำกันได้ไก่ตัวหนึ่งหารกันลงโต แต่ว่าไปกับไอ้ปูนี่หารกันบ่ลงโตเพราะว่าต่างคนต่างแย่งหม่องกระดูกกัน สำหรับแม่พินบอกเขาให้กินหม่องใดก็กินพี่น้อง <laughs> นางบ่มีสิทธิ์มีเสียงอิหยัง เบิ่งน้ำซุปหรือบ่น้ำจิ้มเฮาอยู่ไส
น้ำจิ้มในตู้เย็น
เอาออกมาลูก
อยากจะกินก่อนเหรอ
เออกินก่อนได้
โอ้ กินก่อนเลย
ให้ขาเหงากินก่อนน่ะ
ข้าวอยากกินกัน
ลูกไส้เป็นไงล่ะเซ่ลูกไส้แม่พิน
ลูกชายคนเล็ก
มีตำบักหุ่งตีนไก่ได้รอบบ่ายๆรอบแรกกินหมูย่างไปก่อน
เดี๋ยวเอาไอ้ หนังจระเข้ให้ปู
เออ เออมันก็สิ ไม่เห็นย่างปลาอยู่เห็นหนังปลาก็พอดีแหละสักตายพอดี โอ้ยซ้ำนี่ก็กินบ่หมดดอก แต่ว่าพริกแต่มันบ่ได้ลูกชิ้นเนาะ
มีตัวหนูเอาออกมา
อันไหน
ลูกชิ้น
นี่ติ
เออ
ให้ร้านติ เออไว้ให้ร้านซะสั่น
เนี่ย
เออไว้ลวกให้ร้าน
เอาออกมาอยู่
สามบักกำลังยังมาก
ซิด
เบอร์ญาตเลยลูกเอาน้ำซุปไปใส่เสียบปลั๊กได้เลย
บริการตัวเอง
ไทยเพิ่นเบิ่งในเฮือนรถมาแต่เมืองไทยน่ะเป็นจังได๋จะมาถ่ายหลายหนาแม่ยายน้อยนี่เพิ่นเบื่อแล้ว
อันนั้นนี่
ของกินในตู้พี่น้องเอ้ยแอนอยู่ ขนาดแบ่งกันแล้วเมื่อวานนี่พูดแล้วกระสอบใหญ่ๆได้นี่ยังเหลือแน่นตู้อยู่นี่ ไปมื้อวานนี่ไฟดับผัวด่าผัวเว้าละทางห้ามเปิดตู้แช่เด้อ ก็เห็นแบกถุงกับข้าวไปเมื่อวานนี้
โอ้ว่า
ย่านมันไฟอันไฟมันดับอาหารมันละลายหั่นนะ
อืม
ย่านซุ่มอยู่ทางในมันเสีย แม่บีก็รอดตายจากประจอมวัน
ปูไม่กินไปให้
เออพอดีโทรศัพท์มาพอดี
รอด
ก็เลยเดี๋ยวไปส่งรอดตายแล้วยายโทรมาวัน4 ทุ่ม
อืม
กินอีกรอบนึงยายบัดนี้โอ้ยแซ่บหลายว่าซั่น
ของมักมันน่ะ
เออ กินใส่พริกป่นยายเอ้ยคุกกับข้าวว่าซั่นผัวมึงบ่เหม็นบ่ฝรั่งน่ะอ๋อมันสิกล้าติ เหม็นก็ต้องนั่งทนเลยว่าซั่นดิ
เออของมักนะ
บ่จังไดแล้วกูเดให้อยู่ในรถกูยังว่ามันเหม็นแฮงเด้อมันยังว่าโอเคโอเคอยู่ ใส่หัวลงมาหับเอาเนาะ ว่าให้พ่อใหญ่ฟังพ่อใหญ่หัวอะไรสิตาย เอาขึ้นไปแล้วเอาถุงปลาแดกจอมไปจ่อใส่หน้าเมีย
อืมงั้นแค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ